คือเก่า นั่นแหละความคิดแต่ละบุคคลบ่คือกันเพราะฉะนั้น สิ่งไหนไม่ดักไม่ดีคนไหนบ่ดี เอาออกจากบ้านจากเมืองแล้วลูกเด้อ อืม เป็นจังซั่นแม่นบ่ลืม
ครับปู่
คำว่าเอาออกจากบ้านจากเมืองคือหยัง คือเฮามีของบ่ดีอยู่ในเฮือนเฮานี่แหละ เออมันเป็นรักเล็กขโมยน้อยรักของรักสิ่งรักของเฮ็ดให้เฮาเสียหน้าเสียตา เฮาก็ต้องตัดออกไปใช่หรือไม่
ครับ
ของบ่ดีเอาออกไป เออคือวงการหมอลงหมอลำมือคู่นี่แหละคือบริวารปู่ตานี่แหละ ใครไม่รักไม่ชอบก็ต้องออกไปเนาะ
ครับ
อืมถ้าใครรักใครชอบก็ติดตามตอนต่อไป มันมีหลายตอนนะเรื่อง
ครับปู่
ช่างเท่านี้ก็คิดว่าจะเร็วไม่มีวันเสร็จช่างไปเรื่อยๆตราบไหนที่ยังมีลมหายใจ ตราบไหนที่แม่คู่ยังมีลมหายใจ เป็นตัวแทนให้ปู่ตาปู่คือพระเท้า ตามนั้นลูกหลานจะได้สร้างไปเรื่อยๆคำว่าสร้างก็ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองแม่นบ่ลืม
ครับปู่
ไม่ได้อวดตรึแล้วก็ไม่ได้เรื่ออะไรใคร ทุกคน มาอยู่นี่มาเฮ็ดอยู่นี่มีแต่ความตั้งใจ อยากให้อยากถวายอยากเฮ็ดอยากสร้างเหมือนกับบ้านเรือนไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านเรือนไทยของปู่ลือเรือนปู่ลือฉายาเก้าเกตศูนย์น่ะ เห็นบอก คือใจว่าไม่คู่ไปบนบานศาลกล่าวได้ตามที่บอก ก็เอาเรือนไทยไปถวายที่นี่ลูกหลานจะคอยจะแข็งคอยแข็งไปเรื่อยๆยืมเรื่อยๆเก็บคืบ คอยแข็งไปเรื่อยๆยืมบอกไม่คู่ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบผ่านว่าได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออ บักเขียเอง
ครับปู่
บอกไม่คู่ได้เด้อคอยแข็งนั้นไม่คู่ไปเก็บคืบก็ว่าจังคือได้อืมนั่นหลายผู้หลายคนเนาะ ก็เลยได้เป็นบ้านเป็นเรือนเป็นหลังจังคือล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยจิตด้วยใจไม่มีไผโง่หรอกไม่มีไผไข่ไผหลอกหรอกยืม
ครับปู่
เกิดขึ้นมามันอยู่ที่ใจเฮาดอกเฮาภูมิใจพ่อใจก็คือชูจะไปเด้อบ้านไอ้อีหมอทำหอมหวนน่ะมันหลอกคนเด้อ ชูไปมันสิเป็นปอบหมดเด้อว่าฉันว่า ป้าคือกล้าเว้าพวกเว้านั่นน่ะเป็นปอบนั่นน่ะเยี่ยม
ครับปู่
เขาสร้างความดีจะตายเขาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบริวารมาแล้วก็เกิดอิจฉาริษยากับมือได้ยืม
ครับ
คนเฮานี่ เพราะว่า อย่าคิดป่านนั้นเด้อลูกเด้อ คิดดีก็กันอืมคิดดีเห็นเขาทำดี โอ้อ่ะนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อแม่คู่เด้อบ่ได้ไปดอกแม่ยางบ่ได้ขาบ่ดี เออแม่ก็โอนเงินบ่เป็นมือได้ลูกหลานเขาหยุดการหยุดงานสิให้เขา พายังตุตะตุตะไปหาปู่ตาดอกผัดว่าเด้อ อย่าไปกินไปท่าน้ำเพิ่นให้เพิ่นสร้างมหาเจดีย์มาสะอ่อนยอดสะอ่อน ง่าโพดแท้มาคือเฮ็ดได้เฮ็ดดีแท้เมื่อคู่น่ะมันเป็นจังได ก็คือโพดคือเกินแท้ คือหางมือดีได้แท้ ปัดว่าเด้อ
ครับปู่
เออผู้ลางคนปัดว่าหากินถึงหม่องปัดว่าจัง ว่าเขาหากินเรียบาท
แม่นอยู่ปู่
ว้าโธ่
ยืมกันก็ได้
ดับวัยรุ่น
พ่อก็ได้ฟังอยู่ดิแต่ว่าอันนี้คือคำมนุษย์เว้ากันเนาะ
แม่นอยู่
แตงโมกับยิ้มก็
ไป
โอ้ย
ถือคือกันปู่
อีหอมหวนหากินถึงหมองเนาะถูว่าท่านว่า
ย่างตลาดโอ้ยเป็นไปหากินถึงหมองเนาะ
เออจังว่าเอิ้นฮอดอีหุ่นเยอะเยี่ยม อีหอมหวน มันหากินถึงหมองเนาะลูกมันก็ได้ดีนะมันเนาะบักเอกน่ะ บักเสือเอกน่ะจังกินมันบ่มีงานกับอีนั่งกองกอยปิ้งไก่หน้าดำหน้าแดงตำบักหุ่งปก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  บ่แคบ แต่ว่าคันมันเอาปลาร้าไม่คู่หอมหวนไปใช้งานนี่คือถือแคบรู้ว่าท่านว่านั่นเด้อ
แซ่
เออแต่กี้ยางมันกับบ่ทันมีหยังเนาะสูกูสิเว้าให้ฟังเด้อ แต่กี้ลูกไผกับยายืมเงินนี่เป็นหนี้เด้อ เออเป็นหนี้เขาพุ่นน่ะอืม โอ้ทำไมเขาหากินถึงหมองข้างไปว่าจังซี่ได้เด้อ
ครับ
บัดไปทั้งบ้านช้ำข้าวว่ะ โอ๊ยโอ๊ยบักบักยิ้มบักนิรันดร์นั่นบ่ โอ้แต่กี้มันไปนอกกับบ่ห่างบ่มีดอกอืมกับอีกับอีอ่องนั่นน่ะอีละอ่องดาวชูสีนาคนั่น เออหูจักว่าอีละออกพูดเลยมันมันเปลี่ยนชื่อไหมมันดังนะมันคือแตงโม ว่าซั่นว่าน่ะ เดี๋ยวนี้มันไปใช้ของยูทูบเออไปไปกับอีนั่งหอมหวนผู้มันขายปีมันอยู่ข้างวัดนั่นน่ะว่าซั่นว่าน่ะยืม
ครับปู่
แต่กี้นาดำนาเลยเดี๋ยวเบิ่งแท้แต่กี้ไม่คู่น่ะบ่มีสีสันยังได้เลยเลยนาน่ะดำดำเมาเมา ขายปิ้งมันปิ้งข้าวโพดว่าซั่นยืม ให้ไว้อีอีอ่องน่ะมันก็ขายบักแตงโม หารังเทียก็ได้มะนาว หารังเทียมันต่อตากฝนหลายว่าซั่น
แตงโมเน่า
บักโมมีแต่น้ำว่าซั่นบ่แซ่บบ่แซ่บ สิไปซื้อน้ำหัวมันอีกบ่บุอืม แต่ว่าบักบักนิรันดร์น่ะ มันไปนอก กลับมาก็คือมีบ่บุ แต่ว่าเห็นมันมาว่าหั่นน่ะมันใช้ท้องเห็นน้อยน้อยเออมันมาแต่นอกมันมันไปอยู่น้ำปูตามันใช้เส้นท้องพี่ เออมันหากินถึงหม่องเนาะนี่ก็ได้ เออบักยืมกับอีแตงโมน่ะมันหากินถึงหม่อง บ่รู้ยืมคนว่าน่ะอืม
ครับ
มันบ่ไปหากินถึงหม่องนะ เว้าผิดก็เว้าไม่เนาะ
บาง
เอออันนี้คือคำคนเว้าเนาะยืม
ครับเพิ่นบ่รู้จักว่าเฮาทำบุญปู่
เออ อืมเฮาทำบุญ เออเกิดจากบุญเมื่อที่แม่ครู่เฮ็ดอยู่นี่บ่ได้เรือไรผู้ใดผู้ละคนเรืออะไร ทำเกินตัวผู้นี้มันเอาเงินมาจากไหน ป๊าดเขาขายร่ำยุติถือเลขนั่นแหม่
บ่คลำปู่
ผู้ใดก็อยากถือเหมือนบ้านเหมือนเมืองฉันตัว บ้านเมืองเชียงของมีคนอยากถือว่าเลขขอเสียงหน่อย นั่น
อยากถึกทุกคน
ผู้ใดก็อยากถือเมื่อเป็นเจ้าเป็นนายเป็นคู่เป็นขั้นเป็น พระมารดาเนี่ยก็อยากถือทุกคน แต่มันผิดกฎหมายบ่คนถือเลขคันผิดกฎหมายเข้าขาย สิเช่าซื้อ แล้วก็สิเช่าบอก แต่ที่นี่ บ่บอกบ่ได้เรื่องมา
ครับปู่
พายเขามาเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยหาเจ้าหกเจ้าอยู่นี่
ซอยแหน่ซอยแหน่ถือว่า
ช่วยได้ไหมครูคือให้ได้ว่าสั่ง
อีโจน
เอา เก่าจะตัวที่มันบ่ออกมาขายไหมเรื่อง
ครับ
คือมันออกเขาคือเหมือนแล้ว
ซุซุออกซื้อบ่แล้วติปู่
อืม ก็คือเหมือนเราไม่คู่ไปโทษทางเขาเหมือนกัน เดี๋ยวจะชุ่มมาท่านออกมาขายให้ยืมอยู่ พายมาชื่อหา พายมาชื่อหาเจ้าเลยก็นั่งนั่งเป่า ฉันว่าไม่ นั่นแหละ บัตรที่นี่มันออกบ่เช่าเรื่อยๆบัตร
ครับ
หอดวันที่สิบหกหอดวันที่หนึ่งเคลียร์ออกอยู่ตลอดเวลา เฮ้ยจังไรบัตรผู้ชื่อขอถามผู้ชื่อได้บัตร สิเช่าได้บ่ขอถามเนี่ย
บ่ไรจ้ะปู่
คันเช่าบ่ได้สิบอกฉันนี่บัตร บอกแล้วมันถือแค่จังไรบัตรนี่เรื่อง มันก็ต้องสร้างบุญบ่แม่น
จ้าปู่
มันบ่มันหากินถึงหม่องไหนอืม อันนี้คือการปฏิบัติ คือการเชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นแม่นบ่
ครับปู่
เชื่อในสิ่งที่เห็นเชื่อในสิ่งที่ทำ เชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้น จังในภาคกันเฮ็ดกันช้างในวัดว่าอารามก็ได้ เออ เฮ็ดกันอยู่ในวัดไหนมันก็บ่มีกินมันก็ได้แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานเข้าใจยัง
ใช่ครับปู่
เข้าใจโอเคตามโป๊ก พระนั่นน่ะก็เป็นคน ไปใช้มาใช้ก็เติมน้ำมัน เออเขาก็เติมให้ฟรีว่าเป็นพระนั่น ก็ได้เติมได้พระก็ได้เยี่ยม
ครับปู่
เป็นแม่ชีเป็นพระออกจากวัดไป ขี่รถไปเขาไม่ให้ขี่ฟรีนะ ไปอาตมาจะเติมเงินให้ ไปอาตมาจะเติมน้ำมันให้นะโยมโยมพาไปหอปู่ชีปะขาวเรื่องชื่อเก้าเก้าเจ็ดน้อยผัดว่าเรื่อง เออโยมวันนี้พระอาจารย์จะไปวัดป่าบ้านมืดนะจะไปดูเรือนไทยปู่ลือเดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้โยมสักเก้าสิบบาทหรอกตั้งชื่อไหม พระเพิ่นก็ได้เติมเรื่อง
ครับปู
เป็นพระเพิ่นก็ได้ใช้เงินคือกันแต่ว่าบ่ได้ใช้ ที่นี่เคยจังไหนจังแต่มือเงิน ไปถวายทั้งวัดว่าอารามไปเฮ็ดไปสร้างงามเพิ่นไปจิตจิตธุระไปหันไปนี่เพิ่นก็ได้ใช้เงินเหมือนบ่ลืม
ครับปู
ที่นี่ แม่ครูเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์และก็ผุดผ่องผ่องเรื่อง
ครับ
เออคนเท่าท่านมือใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง อยากกินอยากทานอยากซื้ออยากสั่งได้
ครับ
ก็ได้ไปถวายทั้งวัดว่าอารามเพิ่นก็ได้ใช้น้ำเนื้อเพิ่นก็ได้สั่งน้ำเนื้อเหมือนบ่ลืม
ครับ
นี่แหละ คือมันเป็นต้นใช้ปลายเหตุมากจังคือ ทีนี้ แม่คู่ก็เลยว่าพ่อเฮ็ดหยังได้ใช้เงินหมดเมื่อแต่น้ำแต่ในไปวัดไปว่าก็ต้องซื้อจังได้มือน้ำไปถวายเพิ่น เมื่อแต่ประเดี๋ยวประราผู้ขาก็ไปลงขึ้นเฮ็ดหมดเจ็ดแปดแสนพุ่นละพ่อว่าซั่น เออที่ได้มาแจกนี่ ส่วนของเจ้าของกับมือส่วนของเอฟซีเพิ่นเอออยากช่วยเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นก็มาอุดหนุนแม่คู่ปลาร้าหอมหวนเรียกชวนรับประทาน กินแล้วก็แซ่บกะนัวผู้ใดเอาไปกินงวดนี่แห้งถือเรียกหลายเรื่อง
สาธุสาธุปู
ราคาบัดนี้คือบอกราคาบ่แพงหรอก ผู้ใดอยากอุดหนุนแม่คู่กับมา ปลาร้าหอมหวนปลาร้าแซ่บปลาร้านัวอืมไม่ต้องใช้ผัวเราตำเอง
<laughs>
ในราคาเก้าสิบบาท
สาธุสาธุปู
ถือถือ ถือเป็นถือเกิมปลาร้าขวดละเก้าสิบ
ถือเป็นถือนะครับปู ครับ
ปกติแม่คู่ขายสามสิบห้ามันบอก
ครับ
วันนี้ไม่ขายวันนี้ไม่ขาย ขายแค่เก้าสิบก็พอ
สาธุสาธุครับปู
มึงรู้สามหาสามขวดร้อยกูดื้อแม่คู่ขายแพง
ครับ
พ่อนี่ขายถือ ขวดละเก้าสิบยังเอาบ่
เอาครับปู
เอาปลาร้ามาขายลูก
ครับ <laughs>
โอ้ยพ่อก็ได้เนาะ
ผู้ใดเอาจ้ะ
ปลาร้าเยี่ยมก็คือเอามันบ่
ครับปู
เก้าสิบยืมใจมากกว่าเอาใจมา เอามา ยืมใจมา
ขวดละเก้าสิบบ่
ครับ
แจงขันหาก้อนแจงขันหาก้อนเดี๋ยวเอาขันหาก้อน
จ้ะปู
ครับปู
ขวดขวดละเก้าสิบมาจ้ะปู
ครับ
ขวดละเก้าสิบว่ามันแพ็คเด้
อ่ะ
ขวดเดียวได้ยืมเก้าสิบน่ะ
ครับปูขวดเดียวแล้วครับปู
มามายืมมา
เอาไหม
ยืมต้องเอาก้อนมูลแล้วท่อนท่อน
ครับ ครับ
ท่อนเด้ออืมฮะ โอเคเอ๊ะ
ครับปู
เอาบ่
เอาครับปู
มาเก้าสิบ แม่คู่ไปขายเพื่อนยังกระโดดชักพ่อคนบ่คือเด้อบ่ได้เสียหาปูจังขายผัดคนชื่อดีเด้อยืม
ครับปู
แตงโมมา
แต่ปู
จ้าปู่
เอออันนี้คนเดียวบ่
เสียเอกจ้ะปูลูกน้ำ
เจ้าของได้บ่
เอาอยู่จ้ะปู
เออก็ว่าจังคือจังเหมือน
ของแตงโมจ้าปู่
แตงโมจ้ะค่ะปู
อืมจังคือก็แตงโมมันมันทอดคลิปอันนี้ก็ทอดคลิปแกบอกเอ๋มามา
ครับ
มาน้ำกันคือว่าบ่ได้ชิมน้ำกันบ่ได้หรืออืมพวกอยู่ข้างล่างนี่ก็เรียได้กันไว้บอกง่าหาเก็บเก้าสิบ
จ้าปู่
เอาไปเยี่ยม
อืม
เดี๋ยวนะ
อืมง่ากูถือเราง่าว่า
ยาใส่ยา
เออขายอยู่ซื่อๆน่ะหูจักเฮ็ดเรื่อง
พ่อสมจิตที่ใส่ บอกเล่าเก็บค่าน้ำปลาคนละเก้าสิบบาทเนี่ย
ขายปลาร้า
เอออยู่ทางไกลคือกันเอาปลาร้าให้เขาพร้อมเลยล่ะเก้าสิบน่ะ
ไปน้ำเหล้าเนี่ยไปน้ำเหล้าไปน้ำเหล้า
เอาปลาร้าให้น้ำ
อยู่ในสาย
ก็เยี่ยม
เอาไปล่าไปน้ำคนละขวดขวดละเก้าสิบ
ปู่บอกว่า
เออขวดละเก้าสิบอืม
ขวดละเก้าสิบ
นั่นน่ะมันคือเฮ็ดจังไหนไหวมันคือมือขายบ่ละบาด
อยู่ในสายปู่ถามเบิ่ง
อืมมันคือหมดได้จักหน่อย
ก็ดูในช่องนะครับ
สวยกว่านี้หมดก็บ่เคยเออ
ครับปู
จะหน่อยก็ทักมาปูบัดนี้
จ้า
เออทั้งเอฟคือผู้ใดอยากได้ช่างบอกเคยเออได้ ปิ้งปังปิ้งปังมาอีนั่งนั่งน้อยนี่ทาอยู่นี่ เขียนท่านบ่บูบันทึกอีนั่งแตงโม
ปูปูขายของเก่งเดี๋ยวเชิญไปขายของให้ผมหน่อย
โอ้ แม่นอีหลี
ขายปลาทู
เออปลาทูยังบ่หอดคิวเดี๋ยวนี้เอาปลาแดกก่อน
ไม่เอาเงินทอนหน่อยไปนะ
โอ้
สิบดอก
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
เหรียญสิบ เอามาอีกเลยไปพอแล้ว
อย่าไปขายเครื่องขายของน่ะคือบอกเอ๋คือกัน
ครับ
เอาปลาร้า ไปประกอบน้ำ
โอ้เธอ
ครับ
ขายเก้าสิบอย่าไปขายสามสิบห้ามันบ่ถูก
ไป
ขายเก้าสิบนี่ถูกจะตาย ผู้ใดบ่ซื้อก็แล้วแต่เขาเด้อเรายืมเนาะ
ครับ
เขาบ่อยากกินของแซ่บของนัวของดีเนาะ เออฟังเว้านั่นขายเหมือนว่าขายขั้นพอขายมันเป็นหยัง มันบ่เกี่ยงตับน่ะ
พี่เอาหนึ่งขวดจะดู
เออว่ามันเกี่ยงตับเงินแล้วได้หลาย เขาก็ลงทุนก่อนนะนะเฮ็ดอีหยังอยากได้ปลาร้าแค่ปลาร้านัวบ่ลงทุนมันสิได้จังไหนมันบ่ยืม เออยืมผมกำลังไปไปเจรจากับข้างล่างอืม เป็นประชาสัมพันธ์ได้ยืมน่ะว่ามันธรรมดาได้บ่เสียอีก เออ น่าเห็นว่าประชาสัมพันธ์น่ะเห็นบ่ พูดแต่ว่าเก้าชิบเก้าชิบทุบเป็นช่างปลาร้าไม่คู่เร็วๆเร็วๆว่าซั่นว่า
เอาปลาร้ามาให้เลยเยี่ยมบอกเพิ่น
เออปลาร้าได้คนละขวด
ขวดละ
เกลี่ยเข้าไป เข้าลงทุนไปมันบอก
โอ้
ครับผม
เข้าก็ได้ของขึ้นมา
บ่ส่งเลย
อืมมันเป็นจังซั่น
ขวด
เออขวดเดียวก็บ่คงนะผู้ใดอยากได้มาเอา
ปากก็เตือนอยู่นะ
เออขวดนึงก็เก้าสิบเหมาหมดแผงน่ะเท่าไหร่
ขวดเดียวสองก็ได้นะครับ
คลิปสองขวดคูณเบิ่งขันตัวเก้าสิบน่ะปกติสามหา
ขวดขวดเดียวสองไม่ได้นะ
ปกติสาม
ปกติตามหาเอาไปใส่เอง
ครับ
เจ้าปู
ปกติน่ะเขาขายสามสิบห้า
ครับปู
แต่ว่าปู่ตาจัดให้เก้าสิบมันจังถือ
ครับ
จักไว้จะปึก
เก้าสิบเต็มอยู่
โอนมากกับโอนมาลูกเก้าสิบน่ะบ่เอาก็ได้ประเดี๋ยว
ค่ะปู
บ่เสียค่าบ่ได้จะคนดื้อเบิ่งส่งอยู่
เอาไว้อยู่หอกินก็ได้เนาะปู
แม่นคือให้เด้อเก้าสิบน่ะคือให้เด้อ
ขอลองสิปู
ว้ายมันบ่มีหยังกินก็สิได้กินปลาแดกอยู่ดิยังเรียกบ่ถือนะคนละเก้าสิบอยู่ได้คนละขวดอยู่ได้
รอดถูกข้างเก่า
เบิ่งส่งก็นี่กูจะได้ขึ้นง่ายบ่นี่
นั่นนะนี่เดี๋ยว
ขวดละเก้าสิบเก้าสิบนี่ละยืมมา
ครับปู
ให้โขกหมานเด้อลูกเด้อก็ได้ก็ให้คือม่านเขาก้อนละคันบ่ให้เขาสิเครียดเออยืมเอาก้อนงูเลยเก้าสิบน่ะ
สาธุสาธุปู
โอ้ว่าแต่มันเสียผมเอาหมดละพ่อแพงบ่ถือเก่าหมดบ่แพงมันถือคือพ่อให้น่ะยืม
ครับปู
มันบ่แม่นมันบ่ถือได้
ตาม
ครับ
อืม
กินทุกมื้อเนาะปู
แม่นอยู่นี่แหละกินเปลืองเปลืองยืมบอกก็เว้าปลาร้าไม่คู่น่ะหมดเทละแผง
เอาไว้เอาไว้นะครับ
อยู่บ้านจะเมิดกับปู
ผมนะแล้ว
เออเปลืองคือหยัง
เอาไป สองแพ็ค
อืมวันที่หนึ่งเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกไปลูกร้านขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอสิ่งดีๆแล้วพอเด้อว่าฉันอันนี้ก็เรียกแต่บุญบารมีได้เงินนำกันแต่ก็เอาบ่ได้กับมือเป็นหยังคือเอาบ่ได้ขายหมดแล้วเป็นหยังคือเอาบ่ได้เขาเกงอืมกับมือเป็นหยังคือเอาบ่ได้เขาหนีแล้วพอผัดว่าอืมมือหลายเหตุการณ์นะอืม